เพิ่นเฮ็ดหยัง
เฮ็ดฉันเพลซื่อล่ะ ม่วนนะครูไปฉันเพล
สมพ่อได้ยินนั่น
ขึ้นเฮือน
บ่ ได้ยินพ่อบุนุว่า เอา เขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง คือเห็นนั่นซุมแม่ออก ออกไปทางพุ้นว่าซั่น มี ละว่ามีงานอีหยัง เอา จักแล้ว คือบ่เห็นมีหยังนะว่ะ
สวยเฮือนให้เขา
เออ
เฮือนค่อยแล้วว่า มันเป็นฉันเพลหยัง
บ่
เออ
ปู่กินข้าวเที่ยงกับต้มไก่
เขาว่าเป็นงานหาไป
เห็นอยู่ เห็นเพิ่นพา เห็นเขาเจ้าขี่รถขึ้นไปทางเทิง
เขาบอกให้เอาหยังไป ฉันเพลหยัง
ลมเบิดมื้อ เพิ่นไปเฮ็ดหยังอันนั้น
ไม่ออกแล้ว เพิ่นซอยเพิ่นนั่นจะได้ฉันเพลหยังวะ
บ่
ฉันเพล
สึกแล้วบ่ลูกชายเพิ่นนะ
ฮะ
ลูกชายเพิ่นสึกแล้ว
ใช่ไป
เอา จะว่าบ้านไผ บ้านอีน้อยบ่แม่นบ่
บ้านอาจารย์เพิ่นนี่ล่ะ อาจารย์ก่อน
โอ้
ไปฉันเพลนี้เมื่อวาน
บ่ ว่ามันว่า
ฉันเพลแล้วก็มา กลับมากับบรรยากาศเนาะ
ออกพรรษาแล้วก็อยู่ผู้เดียวล่ะติ
เออ ผู้เดียวตัว
บ่มีหมู่ หนาวแล้ว ลมหนาวแล้ว
ข้าวอัน
ปู่กินข้าวเที่ยง ฮะ เออ ข้าว 15 หั่นแหละ มันน่ะดำละเด้
กะกาไก่ต้มหมากบัว
หมากบัวมาแต่พุ่น
ไปก็ไปกินหมากบัวแล้วก็ นั่นแหละ ยังว่าเอาคนไปม่วนคนไปสันข้าวเพล เออ เขาก็เฮ็ดแบบง่ายๆล่ะวะ
ก็เห็นอยู่ เห็นเขาเจ้าลังไปหลุดๆ เอ้า เพิ่นพากันขึ้นไปหยังเทิง
วัดนี่แหละไป
ข้อยละว่าให้บ่แม่นเขา อันพากันไปเยี่ยมยายนวยบ่ ข้อยว่า <laughs> พ่อบักนุละว่า ห้อย ลาวเป็นหนักซั่นบ่ บ่ล่ะ ข้อยจักสิไปหยังแล้ว เห็นไปหลุดๆ ก็สิบ่ไปเยี่ยมยายนวยบ่วะ
บ่มีหลายคนเนาะ ก็ลุงคำ บักโทนบ่ไป บักโทน
เห็นซุมยายติ้น ซุมอันนี้ขี่รถขึ้นไป
สามสี่เจ้า อีกุน อีติ้น อีหมอน อีแหม่ม แหม่มลูกอีหมอนนะ มันไปกินแต่เจ้า ก็แม่เทแม่กองหั่นนี่
บักเสื้อมืดวะ พาลูกพาเมียเมือมื้อนี้ล่ะ
บ่
เออ มันก็เปิดโรงเรียนวันใด มื้อวันศุกร์บ่
เอา บักมืดก็เมือบ่
เอา ก็เมือส่งหั่นตั๊ว
บ่
เมือส่งเมียแล้วก็มาคือเก่า
บ่
มื้อนั้นมันก็ไปกลับ ไปฮอดบ่แม่น 2-3 ทุ่มบ่
เอาแม่จะบอก
บ่ได้นอนได้ ไปฮอดก็รับลูกรับเมียก็มาเลย มาฮอดนี่ก็บ่ทันได้แจ้งซ้ำ
เอามันไปหับบ้านบ่
เออ
โอ้
ขับรถไปผู้เดียวมันแหละ
โอ้
ไปรับอยู่บุรีรัมย์พู้นแหละ บ้านนี้ก็ไปส่งแหละ เออ เพิ่นก็ได้รถไฟฟ้าคันหนึ่งบ่
เออ เออ
ป้าแตนไปซื้อให้วาน
ได้ยินลุงพลเว้าอยู่ว่าเฮ็ดอยากให้เขากลับคืนมาหากันนะ
เออ
โอ้ย หลายอันเฮ็ดว่าซั่น
น้อยเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
ไปเป็นลูกจ้างขายหมูของเขาหั่นว่ะ
เออ เฮ็ดแนวนั้น
วันละ 500
พู้นน่ะ
ก็เอาตัวมันว่ะ
ไว้มื้อละ 500 ก็เอาหั่นแหล้ว เออ ไปถ่าแต่ขายซื่อๆ
มาขายซูชินี่เพื่อที่เฮ็ดแล้วหมอว่า
เออ เฮ็ดผู้เดียว
เพื่อสิไปส่งลูก อันนี้ไปส่งลูก
บัดนี้
ไปโลด
ไปขายชูชีผัดเพื่อไปตัดข้าวแล้วก็ใส่แต่งหน้าแต่งอีหยังไปเฮ็ดผู้เดียว มันบ่ทันขายดอก
หลายแนวหมอว่ะ
หลายหั่นแหละ
ไปเป็นลูกน้องเขาดีกว่าหมอว่ะ
มันต้องสองคน
เอาให้มื้อละ 500
โอ้ โอ้ย หาละเอาโลด มื้อละ 500
จังว่ามันว่า
โอ้ เต็มเต็ม
เขาก็ไปขายน้ำหมูก็ว่า ว้าย
โอ้ย มื้อละ 500 ก็เอาโลดแล้ว บ่ได้ลงทุนหยังเนาะ
พันแลเขาไปขายหมู
เห็นอยู่วางซุมป้าแตนไปตลาด ก็ขายหมู ขายดีเนาะ สมมุติเขาจ้างมื้อละ 500 แหละ คนซื้อว่าซั่น
500 แม่นว่า
ขายดีแท้
ขายกว่าจะมางมซูชิหมอว่า
น้อยก็แม่นหั่นแหละ
ว่ามันก็ห้วย
บ่มีผู้เฮ็ดซอยมันก็บ่ได้เด้ ซูชิก็ได้ หลายอันเฮ็ดคือว่าแหละ
เอาผู้ใดเนาะ โอ้ย จะเป็นโรคดีๆ ได้ปะ
ลมแหละ เฮือนข้อยก็ใบไม้เต็ม หม่องครัวน่ะก็ได้
จังเฮือนเฮานี่แหละ บ่มีผู้พาอันนั้น เอาบ่ยากหรอกวะ อาทิตย์
เมื่อย
จะสิได้มาบ่มา
เมื่อยขับรถแล้วมันไกลเนาะ ไปเที่ยวไปเที่ยวมา
เออวะ
ฮะ
2 อาทิตย์
เออ 2 อาทิตย์ บ่แม่นงานหลายบ่
ฮะ
บ่แม่นงานหลายบ่
จักแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาบอก
เสียงหัวแล้วว่า 2 อาทิตย์ตัว
บ่มีเงินก็ขอที่โทรใส่
เออ <laughs> อีโพ
ค่าไฟค่าได้เสีย
เบิกนำมัน
สบายอยู่บ่
<laughs> เว้าอีโพ
ลาเวนทุกคนแล้ว
เออ
อาหารก็เบิดแล้วเด้
อีโพบ่กล้ากินหลาย บ่มีหยัง
ได้เอาปลาทูได้มาให้
เออ ใส่เบ็ดใส่หยังก็บ่ได้
ยังไข่ยังบางคิดควร
ใส่กบใส่หยังก็บ่ได้ จักสิไปใส่หยังบาดนี้ ปูปลาก็อึดแหละ
หมูก็บ่ค่อยมา มามื้อนี้ก็บ่เมือเด้อ ข้อยซื้อเงินอีแก้วมื้อนั้น 100 เขาเฮ็ดถุงละ 100 นะ
โอ้ย ซื้ออยู่ 100 มันก็บ่ได้หลายแล้ว
แล้วมาหาแล้วก็มาผัดให้เพิ่นกินได้สองสามคาบ
100 ก็ได้ติ
มาให้กินเทื่อละตอนก็บ่กินเลย
<laughs> เจ้า
ผัดให้เท่าไหร่ก็เบิด
เจ้า
แกงหวาน
เจ้าก็ใส่หมูน้อยๆ ใส่แต่ผักหลายๆ
แต่ผักหลายบ่กิน
แน่
บ่กินผักน่ะ
บ่ได้อีกละติ
สิได้เฮ็ดแกงหวานคืออีแหม่มเฮ็ด
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานบ่
เขียวหวานมันเข้ากันแล้วกับข้าวเจ้าเนาะ
เออ
กินแซ่บอยู่ อันแกงหมูนี่ล่ะ
แกง
หวาน
เออ
คือเฮ็ดเป็น คือบ่เฮ็ดใหม่แล้วนี่
แกงเขียวหวาน
เมื่อย ทำทอดกินหลายเปลือง
<laughs> อีโบหัว
เออ หอยสิได้เอาโคตรเกลือแล้วให้กินแล้วก็ไปใส่บ่ได้
<laughs> เอากินแล้วก็นอนตั๊ว จักสิไปไสติ
กินแล้วไปหาย่างแล้วงอแงไข้อยู่
<laughs> แล่นออกกำลังกายบ่
เออ เมื่อย ได้กินแป้งเป็นทนายเนาะ
โอ้ย บ่ว่าเลย
โอ้ย
ลอยไปพร้อม
อันนี้เจ๊มันก็เฮ็ดให้ อันกูสั่งมาแต่หึงแล้วเขาก็ได้
ได้หน่วยใหญ่ไข่อยู่หมดเลย
ใหญ่อยู่
โอ้ 200
200 บาท
น้อยหนึ่งเขาขายเนาะ ต้องเอาอันใหญ่ล่ะ
น้อยๆ 200 บ่ได้มาก่อน
เพื่อนเขา พอว่ารุ่น 300 400 500
เอาล่ะ รุ่นใหญ่นี่ 400
แบเว้ย
โอ้ บาทนี้บ่เอาแล้ว ได้เลย เจ๊เฮ็ดให้
เจ๊ให้เก่งเจ๊
เออ
ให้
ของป้าเจ ของป้าเจ 150 ค่อยซื้อ
ไอ้เตียง 200
เออ
อันเมื่อหน่อยอันรุ่น
เออ ค่อยซื้อนำ
มันก็ 150
เออ ค่อยซื้อนำป้าเจ 150
คุ้มค่าอยู่
นึ่งสุกไวเด้อล่ะ หวดละหั่น
ต้องว่าหั่นล่ะ
มันหนาเนาะ
บาดนี้พอเหลือก็เฮ็ด ก็เลยไปซื้อพระเจ้า
มันก็โอบข้างในหนาๆ มันก็สุกเร็ว
นั่นแหละ พ่อใหญ่เหลือ พ่อใหญ่ไหวมันนั่นแหละ เฮ็ดเบิด เขาเจ้าเฮ็ดหวดขายแล้ว